เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวพิมพาขวัญเมือง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ขอนำเสนอแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ประกอบการประเมินการขอมี และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ทักษะด้านการจัดการเรียนรู้และการจัดชั้นเรียน ห้องเรียนการศึกษาพิเศษ ระดับชั้นอนุบาล 1 ค่ะ เริ่มบรรจุรับราชการนะคะ วันที่ 26 มีนาคม 2555 ค่ะ อายุราชการนะคะ รวมปัจจุบัน 11 ปีค่ะ ปัจจุบันนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนนะคะ ชั้นอนุบาล 1 ค่ะ การศึกษานะคะ ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกหูหนวกศึกษาและล่ามภาษามือ วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ปริญญาโทนะคะ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ ค่ะ ขอนำเสนอนะคะ แบ่งเป็น 4 หัวข้อดังนี้นะคะ ด้านที่ 1 นะคะ บริบทของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลเนี่ย เป็นโรงเรียนเฉพาะทางนะคะ ประเภทโรงเรียนประจำค่ะ เด็กๆที่มาเรียนนะคะ ก็จะมีความพิเศษที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างกันระหว่างบุคคลค่ะ พิการทางด้านสติปัญญา แล้วก็เด็กออทิสติกค่ะ ที่โรงเรียนเนี่ยจัดการเรียนการสอนนะคะ เด็ก 2 กลุ่มนี้นะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 นะคะ จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ในชั้นมัธยมและชั้นประถมเนี่ย เด็กๆก็จะได้เรียนแล้วก็แบ่งกลุ่มนะคะ เป็นด้านสติปัญญาและก็ออทิสติกค่ะ ค่ะ ส่วนชั้นอนุบาลนะคะ เด็กทั้งสองกลุ่มนี้จะเรียนรวมกันนะคะ โดยใช้ครูผู้สอนเนี่ย2ท่านนะคะ ท่านหนึ่งจะเป็นครูหลักนะคะ ซึ่งถ้าในคลิปนี้ดิฉันจะเป็นครูหลักนะคะ แล้วก็จะมีอีกครูอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นครูผู้ช่วยนะคะ ครูผู้ช่วยสอนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการคอยกระตุ้นเด็ก คอยสนับสนุนในการสอนของครูหลักนะคะ คอยช่วยเหลือ เป็นตัวอย่างให้เด็กด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ด้านที่2นะคะ สภาพปัญหานะคะ แล้วก็แรงบันดาลใจที่นำเสนอในเรื่องนี้นะคะ ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของตัวเด็กนะคะ เด็กๆของดิฉันเนี่ยขอเรียกเด็กๆว่าเป็น เด็กพิเศษแล้วกันนะคะ มีความพิเศษที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เด็กออทิสติกเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยแต่ละสัปดาห์เนี่ยการปรับเปลี่ยนกิจกรรมหรือเปลี่ยนที่กินที่นอนที่เล่นเนี่ยค่ะ เด็กออทิสติกก็จะค่อนข้างปรับตัวได้ยากนะคะ ส่วนเด็กอีกกลุ่มหนึ่งก็เด็กด้านสติปัญญานะคะ แน่นอนว่าเด็กเนี่ยจะต้องมีพัฒนาการในเรื่องของด้านสติปัญญาในด้านของการเรียนรู้เนี่ยช้ากว่าวัยที่ควรจะเป็นอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ ก็จะมีข้อจำกัดเนาะ บางคนก็สื่อสารได้เป็นคำ บางคนก็สื่อสารได้เป็นประโยค แต่ก็ ฟังพอเข้าใจนะคะก็ยังไม่ได้เป็นประโยคที่ถูกต้องมากนะคะ ก็การเรียนรู้ก็จะเป็นการเรียนรู้แบบซ้ำย้ำทวนนะคะแล้วก็มีจังหวะของกิจกรรมที่ชัดเจนนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างในสัปดาห์นี้ดิฉันสอนเรื่องของผึ้งนะคะเด็กๆก็จะได้รู้จักผึ้งนะคะแล้วก็ได้เห็นได้ดูได้ฟังได้ชิมนะคะก็ได้แสดงท่าทางด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยถ้าเล่นอะไรที่ไม่ควรเล่นนะคะไม่คาดว่าจะเล่นอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็เป็นเหตุผลที่ คุณครูต้องนำเรื่องเหล่านี้นะมาเสริมให้เด็กๆได้มีความรู้ด้วยนะคะ โดยเรียนรู้โดยการผ่านการเล่นด้วยค่ะ จากการเยี่ยมบ้านนะคะก็จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยสภาพครอบครัวก็จะมีความ แตกต่างกันไปนะคะบางบ้านเนี่ยก็ เล่นมือถือนะพ่อแม่ก็ไม่ได้สอน สิ่งต่างๆรอบตัวมากนักนะคะพ่อแม่ก็ด้วยงานด้วยภาระหน้าที่บางบ้านก็ให้ทานยานะคะเด็กพิเศษเนี่ยจะมีความ เขาเรียกว่าพฤติกรรมนะคะผู้ปกครองบางท่านก็ให้ทานยาแล้วก็ให้นอนทานยาแล้วก็นอนอย่างเงี้ยนะคะการเล่นของเขาก็จะบางครั้งก็เล่นที่เป็นอันตรายได้นะคะอย่างเช่นเด็กๆบางคนเนี่ย เห็นแมลงวันเนี่ยจะบอกว่าเป็นผึ้งบางคนเห็นแมลงวันเป็นยุงบางคนเห็นผึ้งเนี่ยเป็นยุงนะคะก็คิดว่าเอามือไปจับได้หรือเอามือไปตบได้อย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เป็นสิ่งที่พบนะคะที่คุณครูพบแล้วก็จึงต้องนำมา จัดการเรียนการสอนให้เด็กๆค่ะ เทคนิคนะคะเทคนิคหรือวิธีการนะคะที่คุณครูทำอยู่นะคะในเรื่องของผึ้งเนี่ยคุณครูใช้แนวการสอนแบบวอลดอฟนะคะวอลดอฟเนี่ยก็เป็นหลักสูตรเป็นวิธีการสอนหนึ่งนะคะที่ เน้นกระบวนการเรียนรู้ให้เด็กเนี่ยเชื่อมโยงจากธรรมชาตินะคะสู่การเรียนรู้ในตัวเด็กเนี่ยให้ง่ายขึ้นโดยการเรียนรู้จาก สิ่งใกล้ตัวก่อนนะคะ ช่วงแรกดิฉันก็จะทำการวิเคราะห์เด็กๆก่อนนะคะแล้วก็ศึกษาข้อมูลทั้งในที่บ้าน ตัวเด็กเองนะคะแล้วก็การเลี้ยงดูหรือสภาพครอบครัวที่บ้านหรือภูมิลำเนาที่อยู่นะคะ แล้วก็ความสามารถของเขาในปัจจุบันว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะบางคนก็ วาดรูปบางคนแค่ระบายสีบางคน ดูแล้วก็ ตอบได้หรือบางคน ฟังแล้วก็พูดได้เลยนะคะก็จะมีหลากหลายนะคะ การจัดประสบการณ์ก็จะมุ่งเน้นเนี่ยให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะที่ห้องเรียนเนี่ยมีทั้งหมด7คนนะคะ7คนก็จะมีความแตกต่างทั้ง7แบบนะคะ ในเรื่องของพัฒนาการแล้วยังต้อง เด็กจะต้องมีความรู้ในเรื่องของสาระพื้นฐานทั้ง4ด้านด้วยนะคะค่ะอย่างเช่นสัปดาห์นี้นะคะเป็นเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงของฤดูร้อนนะคะซึ่งในฤดูร้อนเนี่ยเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรื่องของปรากฏการณ์ในฤดูร้อนนะคะก็เด็กๆก็จะได้สำรวจโรงเรียนแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมในโรงเรียนว่าอากาศร้อนบรรยากาศร้อนแบบนี้น่ะ มันมีอะไรให้เด็กๆได้สนใจอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะเป็นคนคอยดูแล้วก็บอกเราเองนะคะพอสัปดาห์ต่อมานะคะคุณครูก็เลยนำ เรื่องของผึ้งนะคะมา ใช้สอนนะคะเป็นหน่วยการเรียนรู้เรื่องผึ้งนะคะ ซึ่งฤดูร้อนเนี่ยเด็กๆก็พอไปสำรวจเด็กๆจะเริ่มเห็นผึ้งเห็นแตนเห็นต่อที่จะบินกำลังหาน้ำหวานจากดอกไม้บาง ส่วนแตนต่อก็จะกำลังทำรังอยู่นะคะ ค่ะเด็กๆก็อาจจะสงสัยนะคะว่า จับได้ไหมหรือมันเล่นได้ไหมหรือแบบเอาอะไรไปตีได้ไหมเอาไม้ไปตีได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็มีความสงสัยนะคะ ทีนี้พอสัปดาห์ต่อมาเนี่ยเราก็จะเรียนเรื่องผึ้งเนี่ย เด็กๆก็จะพอเชื่อมได้ว่าอ๋อที่เคยเห็นที่ต้นไม้ที่หอนอนที่หอผูกรักนะอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆก็จะพอเชื่อมได้ว่าอ๋อที่พูดถึงคือตัวนั้นนะอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะได้เห็นจากการ์ตูนเนาะที่ ผู้ปกครองก็เปิดให้ดูนะคะอย่างการ์ตูนเรื่องผึ้งน้อยอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะเห็นแล้วก็จินตนาการของเด็กว่าผึ้งของเขาก็คือเป็นตัวใหญ่ๆแล้วก็สีเหลืองๆน่ารักน่ารักใช่ไหมคะผึ้งก็ยังมีประโยชน์ด้วยเด็กๆก็จะยังไม่รู้นะคะว่าผึ้งเนี่ยแบบนี้เรียกประโยชน์นะแล้วแบบนี้เรียกว่าอันตรายหรือว่า ไม่ควรจะใกล้นะไม่ควรจะเอาไปเล่นนะอย่างเงี้ยเด็กก็ยังไม่รู้นะคะซึ่งเป็นเหตุผลที่คุณครูต้องนำเรื่องนี้นะมาสอนให้เด็กๆได้รู้จักนะคะเรื่องผึ้งก็จะใช้เวลาสอนนะทั้งหมด1สัปดาห์นะคะโดยผ่านกิจกรรมวงกลมแล้วก็กิจกรรมเคลื่อนไหวยามเช้านะคะแล้วก็ การสำรวจแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนด้วยนะคะ ค่ะด้านที่4ค่ะ เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์ของภาษาไทยนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผึ้งนะคะแล้วก็มีความสุขสนุกสนานกับการเรียนรู้แล้วก็ มีความพยายามที่จะบอกเล่านะคะในเรื่องของที่ตัวเองได้เรียนรู้เนี่ย ได้ดีนะคะแล้วก็สามารถชี้หรือบอกหรือชี้บอกว่าอันตรายของผึ้งเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติตนได้เหมาะสมตามวัยนะคะซึ่งสังเกตได้จากการที่เราพาไป สำรวจดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเด็กๆก็จะยืนดูชี้บอกเหมือนจำได้ว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ไปกวนเขานะคะก็ปฏิบัติตนได้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ยังส่งผลให้เด็กเนี่ยมี คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเด็กปฐมวัยนะคะตามศักยภาพสูงสุดที่เด็กเขาเนี่ยทำได้นะคะมีพัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะได้สมวัยอยู่ในระดับดีมากค่ะในสัปดาห์นี้คิดเป็นร้อยละ 87.50 ค่ะ ค่ะแล้วเด็กๆก็สามารถถ่ายทอดนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ย ทั้งผ่านผลงานนะคะผ่าน แบบฝึกหัดนะคะผ่านการเล่นนะคะผ่านการแสดงท่าทางหรือการวาดภาพเนี่ยการระบายสีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยแสดงออกมาอย่างมีความสุขค่ะ ค่ะก็ ดิฉันนะคะนางสาวพิมพาขวัญเมืองนะคะต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะที่รับฟังการนำเสนอแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะคะประกอบการประเมินการขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะเป็นชำนาญการพิเศษมาณโอกาสนี้ค่ะขอบคุณค่ะ